สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอกจะพามาส่งบ้าน สอง ชั้นนะครับ เนื้อที่ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ตารางเมตรนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันนะครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่ในอำเภอตะพงนะครับ จังหวัดระยองนะครับนะฮะตัวพื้นที่ตัวไซส์ก็ประมาณนี้เนาะ เป็นพื้นที่ อ่าเป็นรูปตัว L นะครับ ไหนดูซิ นะครับ ตอนที่เอกได้ ได้พื้นที่มานะครับพี่เอกก็เข้าไปดูนะครับว่าพื้นที่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะ ประมาณนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนที่ไปดูหน้างานเนี่ยก็คือ ตัวพื้นที่เนี่ยมันจะเป็นรูปสไตล์เป็นตัว L นะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยทางท่านเจ้าของเนี่ยอยากจะให้สร้างเป็นห้องแถวหรือเป็นโชว์รูมเดี๋ยวจะมีร้านค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนข้างในเนี่ยลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ก็เอาไว้มีในส่วนของครัวนอกนะครับ ด้านในสุดนะครับ แล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของบ้านสองชั้นที่เราจะสร้าง เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ให้สร้างชิดไปกับแนวป่าด้านข้างที่เป็นพื้นที่ข้างเคียงนะครับ มันมีความต่างกันประมาณสักเมตรหนึ่งของที่ดินนะครับ แล้วก็ ตัวด้านหน้าตรงเนี้ย ก็จะทำเป็นในส่วนของที่จอดรถนะครับ ทีนี้ได้รับโจทย์แล้วเราก็มาดูกันว่าข้อมูลที่ทาง คุณลูกค้าให้มาคืออยากจะได้บ้านสองชั้นนะ ให้เป็นเป็นจั่วนะครับ ตัวด้านล่างจะเป็นพื้นคอนกรีตก็ได้นะครับ เป็นโครงสร้างคอนกรีต ส่วนด้านบนเนี่ยอยากจะได้ตัวโครงเหล็กนะครับ เพราะว่า คุณเจ้าของบ้านเนี่ยไปทำงานที่ญี่ปุ่นมาแล้ว ค่อนข้างจะมีความชื่นชอบกับสไตล์ที่มันออกเป็นโครงเหล็กง่ายๆดิบๆหน่อยนะครับ แล้วก็ให้ใช้ประมาณสักเป็นโทนสีขาวเพื่อให้มันดูโปร่งๆเนาะ แล้วส่วนตัวบ้านเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในบ้านแล้วก็เปิด เปิดให้มันมีลมธรรมชาติเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับ เนี่ยหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ตัวพื้นที่ทั้งหมด ทีนี้เดี๋ยวเราเรามาดูกันนะครับว่าพี่เอกเอา ไปใส่อะไรในแปลนบ้านนะครับเนี่ยตัวบ้านออกมาประมาณนี้เลย นะครับ ทีนี้มาดูแปลนกันชั้นหนึ่งนะครับ ตัวแปลนเนี่ยพี่เอกจะ สมมติถ้าเราเข้าทางด้านหน้านะครับพี่เอกอยากจะให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ย ที่ทางคุณเจ้าของบ้านอยากจะให้เป็นในส่วนที่เป็นส่วนรับแขกนะครับ เพราะว่าชุดเนี้ยเราจะนั่งอยู่กลางวันแล้วก็จะเปิดให้รับลมธรรมชาติตลอดเวลา ทีนี้พี่เอกก็เลยอยากจะให้มีสวนด้านหน้าด้วยนะครับ พอมองเข้ามาเนี่ยให้มันเห็นสวน แต่ตรงสวนเนี่ยอยากจะให้มันมีความพิเศษคือเราจะต้องกั้นนะครับ ไม่ให้มันถ้าเราอยู่ในในในพื้นที่รับแขกหรือนั่งในสวนเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย พื้นที่ตรงนี้มันยังเป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่น้อยนะครับ คนยังไม่ค่อยหนาแน่นเท่าไหร่นะครับ เลยต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ ก็ถัดลงมาก็จะเป็นโถงบันไดนะครับ เป็นโถงทางเข้าด้านหน้าด้วยนะครับ เป็นบันไดผ่านขึ้นไปนะครับ ในส่วนบันไดเนี่ยตั้งข้างใต้บันไดก็จะเป็นห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำกลางนะครับ ทางบ้านเนี่ยจะมีห้องน้ำตรงกลางห้องนี้ห้องเดียวนะครับ ถัดมาด้านหลังนะครับ จะเป็นในส่วนของ ห้องทานข้าวนะครับ แล้วก็ห้องทำอาหารประกอบอาหารที่เป็นแบบเป็นอุ่นอาหารซะมากกว่า เพราะว่าด้านนอกด้านหลังเนี่ยมันจะมีพื้นที่เป็นปลูกผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ทำเป็นครัวไทยอยู่แล้วเป็นครัวนอก ถ้าอยากจะทำกับข้าวมีปาร์ตี้นอกบ้านเนี่ยก็ใช้พื้นที่ด้านนอกนะครับ ส่วนที่อยากจะป้องกันแมลงติดแอร์เนี่ยแล้วก็ต้องการความเป็นส่วนตัวก็ให้เข้ามาใช้พื้นที่ด้านในนี้ได้เลยนะครับ พอขึ้นมาชั้นสองเนี่ย ก็จะมีในส่วนของห้องนอนนะครับ ทั้งสองห้องเราจะมีส่วนโถงกลางเนี่ย จะเอาตัวห้องน้ำไว้นะครับ เพราะว่าทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะให้ห้องน้ำเนี่ยมันใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ไม่ต้องการเอาห้องน้ำเนี่ยมันไปอยู่ในห้องนอน ไม่ว่าห้องนอนใดห้องนอนหนึ่ง เพราะว่าคุณเจ้าของบ้านก็มีแค่ภรรยาแล้วก็ลูกสาวเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ตรงกลางเนี่ยต้องการความเป็นพิเศษนิดนึงคือต้องการในส่วนของที่นั่งเล่นนะครับ คือถ้านั่งอยู่ตรงนี้เราเปิดหน้าต่างเนี่ยลมมันจะ พัดผ่านตั้งแต่โถงบันไดด้านบนถึงโถงบันไดด้านล่าง แล้วก็พัดเข้าไปในห้องทานข้าวด้านล่างด้วย อันเนี้ยคือบ้านหลังนี้ก็เซตกันเอาไว้ว่า ต้องการความร่มเย็นตลอดเวลาโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมาพึ่ง พึ่งพาในส่วนของแอร์เลยนะครับ นี้เรามาดูกันนะครับ ตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านด้านหน้าสภาพโดยรวมเนี่ยจะเป็นอย่างนี้คือ พี่จะประยุกต์กันนะครับ ระหว่างคอนกรีตนะครับ ไม้แล้วก็เหล็กนะครับ แล้วก็ ใช้สไตล์ที่เป็นบ้านที่เป็นบ้านโปร่งๆ จะเป็นบ้านไทยผสมญี่ปุ่นนิดๆนะครับ ก็คือต้องการความเรียบง่ายมากที่สุดนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ยังมีในส่วนของความปลอดภัย ความแข็งแรง แล้วห้องเนี่ยสามารถจะติดแอร์ได้ในกรณีที่เราต้องการกันแมลง แล้วก็ต้องการให้มันอยู่สบายปรับอากาศ เพราะว่าบางช่วงของของบ้านเราเนี่ยมันก็ร้อนจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่า พี่เอกจะเอาต้นไม้เข้าไปช่วยนะครับ เพื่อให้ตัวบ้านเนี่ยมันดูมีความเป็นธรรมชาติเข้ามานะครับ มันก็ยังจะต้องการ บางบางจังหวะเนี่ยมันร้อนทนไม่ไหวก็ต้องติดแอร์นะครับ นี่คือบริเวณด้านหน้านะครับ คือเวลาเราเข้าเนี่ยจะเข้าโถงทางด้านนี้เลยนะครับ ตัวบ้านเนี่ยที่เบียร์บอกด้านหลังเนี่ยคือคือด้านนี้นะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยเราต้องการจะเซตให้ว่ามันสามารถจะเป็นครัวต่อเนื่องกับพื้นที่ที่มีอยู่แล้ว คือตอนเนี้ยทางคุณเจ้าของบ้านอยากจะให้เนี่ยออกมาจากตรงนี้เป็นซักล้าง แล้วก็มีส่วนต่อเนื่อง แล้วมีห้องน้ำข้างนอกด้วย เพราะตอนนี้ทำห้องน้ำข้างนอกไว้แล้ว แล้วก็มีในส่วนของครัวที่แบบ เป็นพื้นที่สำหรับทำอาหารโดยที่เราไม่ต้องมาคำนึงถึงเรื่องเรื่องกลิ่น เรื่องเสียง เรื่องการดูแลทำความสะอาด เพราะว่าในส่วนนี้ก็เป็นส่วนข้างนอกไป ส่วนในบ้านก็ให้มันจบที่ในบ้านไปก็ทำเป็นครัวปิดนะครับ ภาพรวมจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้พิเศษนิดนึงคือเวลาเรามองเข้ามาที่บ้านหลังเนี้ย นะครับ สมมุติว่าถ้าเราเป็นคนนอกเนอะเราก็จะเห็นแค่อย่างเงี้ยครับ เห็นแค่มุมมองที่แบบว่าเออมันมีต้นไม้มีสวนอยู่ด้านหน้า แต่ในขณะเดียวกันนะครับที่คนในบ้านเนี่ย ได้นั่งบริเวณห้องรับแขกด้านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าเออใครเข้ามาในพื้นที่ของเรา เพราะว่าทางคุณเจ้าของบ้านเนี่ยอยากจะให้ตัวบ้านหลังเนี้ยมันค่อนข้างจะโปร่งนะ เพราะเราตัวรอบบ้านเนี่ยเราจะปลูกต้นไม้เอาไว้ให้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ ทีนี้บางทีเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นว่าใครเข้ามา เราก็จำเป็นจะต้องเอ่อมีในส่วนที่เราป้องกันแล้วก็สามารถจะดูแลได้นะครับ ทีนี้ส่วนด้านหน้าเนี่ยที่เป็นส่วนด้านหน้าพี่เอกก็ทำในส่วนของเหล็กดัดเอาไว้เลยนะครับ ก็เป็นโครงเหล็กแล้วก็ติดตะแกรงซะ ถึงเวลาเราสามารถจะล็อกทางด้านนี้นะครับ ก็อยู่ในสวน ถึงแม้จะอยู่กับธรรมชาติ แต่ก็ยังรู้สึกว่ามันมีความมั่นคงปลอดภัยอยู่นะครับ ห้องโถงทางเข้าด้านล่างเนี่ยด้านหน้าพี่เอกก็เข้ามา พอเวลาเข้ามาเนี่ยพี่เอกจะแจกเลยนะครับ ทางด้านขวาเนี่ยเมื่อกี้ที่พี่เอกนั้นเสนอไปคือ จะให้เป็นในส่วนของ ห้องครัวนะครับ ทางด้านซ้ายเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของห้องรับแขกห้องนั่งเล่นที่คุณเจ้าของบ้านเนี่ย จะมานั่งกันในครอบครัว แล้วก็อาจจะมีพวกแกรนด์เปียโนนะครับ เพราะว่าก็มีการเล่นดนตรีด้วย ก็สามารถเล่นในห้องนี้ได้ หรือว่าตั้งในห้องโถงก็ได้ แล้วก็เป็นการซ้อมดนตรีในห้องนี้ก็ได้ ห้องนี้เป็นห้องพักผ่อนนะครับ เวลาเราพักผ่อนในห้องนี้เราจะเห็นด้านหน้าบ้านเลย แล้วก็สวนที่เป็นสวนธรรมชาตินอกห้องนะครับ คือด้านนี้เนี่ยครับพี่เอกเน้นเอาไว้ว่า บ้านมันอาจจะไม่ใหญ่มาก พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณสี่เมตรห้าสิบคูณสี่เมตรนะครับ ตัวห้องนะ ก็สามารถจะติดแอร์ประมาณสัก ตันถึงตันครึ่งได้สบายๆนะครับ จริงๆแล้วหนึ่งตันก็เอาอยู่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนั่งข้างนอกบ้านได้ เพิ่มเพิ่มเพิ่มพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันระหว่างในบ้านที่ติดแอร์กับนอกบ้านที่เป็นสวนธรรมชาตินะครับ ตรงนี้มีร่มไม้เล็กๆนะครับ มีร่มไม้ มีระแนงนะครับ มีพวกกันศาสตร์ที่เป็นกึ่งๆโปร่งแสงนะครับ เพื่อทำให้มันรู้สึกว่า ชุดนี้มันนั่งนั่งได้ทั้งวันเลย ถ้าเรามา มาอยู่ตรงบริเวณนี้พื้นที่ต่อเนื่องระหว่างห้องรับแขกกับสวนด้านนอกเนี่ย สามารถจะใช้งานได้ทั้งวันนั่งกันแบบสบายๆ นั่งอ่านหนังสือ นั่งฟังเพลงลูกสาวนะครับ เล่นเปียโนให้ฟังอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้งานร่วมกันของคนในบ้านเลยนะครับ อ่า ทีนี้ถัดออกมาเนี่ย เราสามารถเดินออกมาทางสวนเมื่อกี้ได้เลยนะครับ เนี่ยคือสวนอยู่ตรงนี้นะฮะ เราก็เดินออกมาโดยที่ไม่ต้องผ่านห้อง สมมติห้องรับแขกเนี่ยเราปิดอยู่ โดยที่เราต้องการจะเปิดแอร์นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเดินเข้าเดินออกแล้วแอร์มันไหลออกนะครับ เราก็เดินออกด้านนอกได้เลย เป็นประตูประตูหนึ่งก็เข้ามาโถงกลางนะครับ พอเข้าในโถงกลางตัวใต้บันไดเนี่ยมีห้องน้ำนะครับ ที่สามารถจะใช้งานได้อาจจะมีส้วมอยู่ แล้วก็ส่วนของล้างมือนะครับ ทีนี้ถ้าจะอาบน้ำเนี่ยห้องนี้อาจจะไม่สะดวกนักนะครับ นี้ถัดจากห้อง ห้องน้ำมาก็จะเป็นห้องห้องโถงกลางมาก็จะเป็นห้องครัว พอเป็นห้องครัวเนี่ยจะเป็นครัวง่ายๆนะครับ เป็นพื้นที่ที่จะแบบใช้งานร่วมกันระหว่างคนในบ้าน ก็คือเข้ามาปุ๊บปิดประตูนะครับ แล้วก็สามารถกลางคืนเนี่ย เพราะบางทีมันอาจจะเริ่มมีเรื่องของการกันแมลง เราทำกับข้าวเสร็จด้านนอกที่เป็นครัวไทยเนี่ย ก็ยกกับข้าวเข้ามานะครับ มาเก็บไว้ข้างในบ้าน ใช้รับประทานอาหารในช่วงเย็นๆ ช่วงกลางคืนได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของกลิ่น เรื่องของแมลงสัตว์ต่างๆนะครับ ถัดจากห้องนี้มาก็คือเข้ามาที่โถงบันไดเนาะ แล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับ พอขึ้นมาที่ชั้นสองเนี่ย คือบันไดก็จะเป็นบันไดที่ ตัวโถงบันไดจะกว้างๆหน่อย เพราะพี่เอกต้องการให้มันดูโปร่งๆนะครับ เนี่ยพอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะมีในส่วนของโถงต่อเนื่องกันระหว่างด้านบนกับด้านล่าง แล้วมีระเบียงที่ออกมาด้านนอก เช้าๆเนี่ยเราตื่นจากที่นอนมาเรามานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้นะ อาจจะมีมีกาแฟมีชุดกาแฟอยู่ตรงโถงบันได แล้วก็มานั่งทานกาแฟในช่วงเช้าได้ เพราะว่าตัวเนี้ยพี่เอกเซตให้ ให้ใช้งานคือนั่งเล่นได้ แล้วก็มองเห็น ด้านนอกบ้านได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่รู้สึกว่ามันมองเห็นได้รอบทิศทางเลยนะครับ ตัวตรงข้ามเนี่ยคือเซตกันไว้กับคุณเจ้าของบ้านจะให้มันเป็นสวนนะครับ อาจจะมีการปลูกต้นไม้ทีนี้ถ้าเรามองมาจะเห็นสวนของเราเลยนะครับ มีการมองเห็นนะครับสภาพแวดล้อมทั้งหมดของที่ดินเลยนะครับถ้านั่งจากตรงนี้แล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่รับลม เป็นพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนหย่อนใจในช่วงเช้าแบบสบายๆเลยนะครับ พอถัดจากห้องนี้ไปนะครับ จะเข้ามาในส่วนของโถงเนาะ ตัวโถงเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ต่อเนื่องกันระหว่างสองห้อง ทีนี้พี่เอกเซตเอาไว้ให้มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ตัวห้องน้ำเนี่ยก็เป็นการใช้ร่วมกันระหว่างสองห้องนะครับ ระหว่างห้องนอน คือห้องนอนข้างบนเนี่ยมันจะมีสองห้องเนาะ ทีนี้ก็ให้ใช้ได้ได้ร่วมกันระหว่างห้องนอนข้างหน้ากับห้องนอนข้างหลัง นี่ห้องนอนก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับพอถัดจากห้องนอนมาก็เดินเข้ามาโถงบันไดเหมือนเดิมนะครับ โถงชุดนี้ก็จะเป็นส่วนต่อเนื่องกันระหว่างห้องข้างหน้าห้องด้านหลังนะ นี่ก็คือเข้ามาก็จะเป็นห้องนอนข้างหน้านะครับ ส่วนห้องนอนข้างหน้าต้องการความเป็นส่วนตัวนิดนึงพี่เอกก็ไม่ได้เปิดหน้าต่างที่เป็นหน้าต่างยาวตรงหัวนอนเนาะแต่ในขณะเดียวกันก็มีหน้าต่างด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเพื่อให้มีลมธรรมชาติเข้าได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโปร่งอยู่นะครับ คือที่คุยกันเนี่ยคือพี่เอกก็อยากให้ บ้านทั้งหลังเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดแอร์ตลอดเวลานะครับเพราะบางบางเวลาเนี่ยเราสามารถจะเปิดหน้าต่างแล้วก็รับลมธรรมชาติได้เลยอ่ะ อันนี้คือภาพรวมของบ้านทั้งหมดที่พี่เอกนำเสนอครับกับทางคุณเจ้าของบ้านนะทีนี้มันไม่ได้มีในส่วนของงานแก้ไขอะไรพี่เอกก็นำเสนอไปทางด้านนี้เลยนะครับก็สรุปแล้วก็จบไปนะครับราคาที่พี่เอกนำเสนอไปตัวนี้ก็คืออยู่ประมาณสัก สอง จุดสองจุดสี่ ล้านนะครับ พื้นที่รวมทั้งหมดประมาณสักหนึ่งร้อยสี่สิบห้าตารางเมตรนะครับ ภาพรวมก็คือด้านล่างเนี่ยตัวโครงสร้างนะครับพี่เอกให้เป็นโครงสร้างคอนกรีตนะครับ พอพ้นจากคอนกรีตมาก็สามารถจะตั้งเสาที่เป็นเสาเหล็กได้เลยนะครับ ขึ้นไปถึงชั้นสองเลยนะฮะทีนี้คานชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นคานเหล็กนะครับ โครงหลังคาก็เป็นโครงหลังคาเหล็ก ตัวงานผนังทั้งหมดนะครับก็เป็นผนังอิฐมวลเบาหรืออิฐบล็อกนะครับ ส่วนหลังคาเนี่ยครับก็เป็นหลังคาเมทัลชีตนะครับ แล้วก็ใช้ฉนวน พี ยู หนาสักหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อป้องกันป้องกันความร้อน ป้องกันเสียงดังในขณะที่ฝนตกนะครับ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยตัวผนังเนี่ยก็มีงานก่ออิฐฉาบปูนนะครับ บางบางตำแหน่งเนี่ยพี่เอกก็ฉาบขัดมันนะครับ บางตำแหน่งก็ฉาบแล้วก็ทาสีขาวซะเพื่อให้บ้านมันดูสว่างๆ หรือบางตำแหน่งเนี่ยพี่เอกก็เน้นในเรื่องของการใช้ไม้เทียมนะครับ มาผสมผสานเพื่อให้บ้านมันดูซอฟต์ลงนะครับ บ้านนั้นมันดูแบบมีความเป็นธรรมชาติเข้ามามากขึ้นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเราเน้นจริงๆก็คืออยากจะให้มีสวนนะครับ พอมีสวนปุ๊บก็ทำความเป็นส่วนตัวขึ้นมา มีพวกบล็อกช่องลมนะครับ เพื่อป้องกันขโมย มีตะแกรงเหล็กนะครับ มีโครงเหล็กเพื่อให้ลมมันพัดผ่านได้ในขณะเดียวกันก็ป้องกันขโมยได้ในระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือภาพรวมของบ้านทั้งหมดนะครับ นี้ใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวพี่เอกฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เอก แล้วก็ทีมงานในการทำแบบต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ